กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องวันนี้ มาพอมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้ก็มาอยู่ หม่องน้องลาวตีอีกแหละพี่น้องเอ้ย กับแม่ตู้เพิ่นเนาะเพิ่นกำลังสิมารับทางแม่ตู้เมื่อบ่
โดย
โอ้สบายดีก่อนเด้อหะ โดย มื้อนี้นอนไสแม่
นอนเฮือน
น้องกำลังมารับเอาบ่
โดย
มื้อนี้สิแต่งตัวไปไสมื้อนี้
มานอนคู่มือ มานอนคู่มือลูก
<laughs> บ่ได้ไปไส
คือแต่งตัวอัน แปลกหูแปลกตากว่าเก่านะ แม่นลอยไปเที่ยวไปจัก
บ่ตกเชื่อ
โอ้
จักเครื่อง
มีเสื้อนุ่ง
<laughs> โดย เอาหัวยัง <laughs> ไปถือตัวอะไรมามื้อนี้
ว่าซื่อๆนี่
ฮะเอาบ่สมุนไพร
<laughs> บ่มี
ไปแล้วบ่
<laughs>
เสียไปแล้วเนาะบัดนี้ มีสมุนไพรเด้อยู่เรือนนี่ปกตินี่ หัวติ๊กตะอ้อยอยู่แต่ว่าตากแห้งไว้อยู่จ้ะ <laughs> เลยมาเผายังใช่ไหมมื้อนี้
มาฮอนขี้ทานหลาย
ฮ้อนขี้ถ่านเฮ็ดหยังน่ะ
เมี้ยนใส่ห้องน้ำ
อ๋อเพื่อบ่ให้มันมีกลิ่นเหม็นนั่นบ่
โดย
โดย
โดยฮอดไสแล้วซั่นตอนนี้นะ
เพิ่นบ่ทันมาเฮ็ดเพิ่นพังมื้ออื่นว่ะเพราะว่ามื้อนี้วันศีลแล้วเพิ่นบ่ได้มา
โดย กำลังอัน เริ่มวางแผนแม่นบ่
โดย
โดย มาฮ้อนขี้ถ่านใช้หลายดีบ่ขี้ถ่านน่ะ
คันเรือก็ขายแน่ลูก อยู่ซื่อๆได้
แล้วบ่ได้ยิน <laughs> ฮ้อนใส่หลายดีบ่ขี้ถ่าน
คันเรือนั่นเรือห้องน้ำ ขายน้ำแน่
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่เราบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง <laughs> เราบ่ได้ยินกินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
กินข้าวกับ
แจ่วปลา
เราถามแล้วบ่กินนี่ยังเนาะ
ยัง
ยังบ่ได้ถามนะ
บ่ได้ถามแนวกิน
หัว น้องละตีหัว <laughs> คือมื้อนี้ก็แต่
<laughs> ลืมอ่ะลืมหมดเปล่า
ฮะ
ถามหลายเทื่อ
โดยแต่งตัวแปลกๆเด้อมื้อนี้ สิลอยไปเที่ยวไส
บ่
ลักวางยามีตู้บ่จัก
<laughs> หนูซื่อ
คือในหนังเด้
<laughs>
กำลังเริ่มวางแผนเฮ็ดห้องน้ำห้องในเนาะ
โดย
โดย
คันเป็นไปได้ดูเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดให้ก็เฮ็ด
เป็นได้ภาคภูมิใจแรงบ่แม่เกิดในมาในชาตินี่
โดย
ถามแบบ
จนนบย่อมือนบ ย่อมือชุดฉากลูกชุดฉากแม่บ่เคย
จนสุดศอกเนาะ
โดย
โดย แบบ
แม่บ่เคยพบ
พลิกขึ้นมาแบบบ่คาดคิดอีหลีเนาะ
โดย
พลิกขึ้นมาแบบว่าอัน เกินไปนะเนาะจนว่า <laughs> จนแบบเกินไปนะ อืม ตอนแรกเราก็คิดว่าอัน สิหยุดแค่ซื้อผ้าดอกผ้ากระตาดให้เล็กๆน้อยๆซื่อนะ
โดย
อ๋อแต่สุดท้ายสิได้เอิ้น คุณยาย คุณยายเจ้ น้องราตรี โดย ก็เริ่มแรกๆเนาะ เตียงทองบ่แม่มาถ่ายทำ
โดย
โดย
น้องตลาดนั่นก็บ่ได้อยู่แล้วเนาะ
โดย
ตอนนั้นน่ะเจ้าไปไสเจ้านั้นน่ะ
โดย ไปหอสมอยู่ในเมือง
ไปห่อส้ม
โดยไปอยู่นำเพิ่นเลยหั้นนะ
อ๋อแล้วทางอ้ายเด้
อ้ายก็อยู่ก็ไปหาตัดพื้นอิหยัง
โอ้มาแล้วบ่พ้อบ่เจอซี้แม่นบ่
โดยโดย
อ๋อ โดย คิดว่าเพิ่นมาสัมภาษณ์ซี้เดี๋ยวน้องหลาคิดจั่งใดตอนแรกอะ
ก็
ขอถามย้อนเก่าก่อนนะพี่น้องจักสิถามหยังน้องเนาะ
โดย
<laughs> น้องก็บ่ได้คิดหยังก็ธรรมดาหั้นนะ
อื
โดย
ม แต่รู้แต่เพิ่นมาช่วยเหลือเรื่องข้าวเรื่องน้ำกินเนาะ
โดยก็ดีใจโดย
บ่ ได้คิดถึงขนาดต้องมาแบบ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนาะ
โดย
โดย ก็ตั้งแต่ เห็นน้องราตรีก็ถือว่ายังน้อยเด้ตอนนั้น น้อยเด้ตอนที่เรามาเห็นแรกๆอะ
แม่
ยังน้อยๆแน่ๆหน้าดำแด่ลำๆเนาะ
แม่
ตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นสาวขึ้นสาวขึ้นแล้วดิ ตอนนี้จักปีแล้วเจ้า
16
16ปีเนาะ อื
16 เดือนวิทย์นี้แล้วเกิดเดือน8โดยหมดมื้อนี้นั่น
ม โดย คือเราเห็นตอนนั้นแบบยังน้อยๆดีตอนนั้นยังน้อยๆแบบ
น้อยให้แล้ว
น้อยคือไวดีนะคนเราปีนี้ส่ำนี้ปีหน้า
ไว้ แม่น
อ๋อยัน
ปีหน้าก็เฒ่าแล้ว
ปีหน้าน่ะเฒ่าแม่มีนับมื้อมีแต่สิเฒ่าแล้วบัดนี้
เฒ่าแล้ว
แม่น โดยแม่นอยู่แล้วเรื่องนั้นนะ อยู่นี่น่ะใช้อันไฟโซลาร์เซลล์บ่แม่
โดย
กลางคืนละกู้ไว้
หึ
กลางคืนละกู้ไว้ปะเพิ่น
เปิดไว้สิบ่โ
โดย
โดย
อ้เฮ็ดคือคนอยู่สิบ่
แม่น
<laughs> ตั๋วคนตัวนี้ตั๋วว่าเจ้าของอยู่ตัวนี้ มีหยังให้เพิ่นมาย้านเพิ่นมาลักหยังหั้นน่ะ
บ่ได้มีหยังแล้วลูกบ่มีหยัง
มีหยังแม่นบ่ เจ้าว่ามีทรัพย์สมบัติหลายจ้ะ
บ่มีหยังสำคัญบ่มี
<laughs>
ถ้าเพิ่นชายอยู่เพิ่นของสำคัญ
โอ้ตอนนี้เครื่องสำคัญอยู่พุ่นน่ะอยู่พุ่นแล้วเนาะ
อันนี้บ่มีแต่เก่าล่ะ โดย
อื
บ่มีหยัง
ม โดย
ถ้าแนวกินแนวยำนั่นแหละถ้วยบวงจักเล็กจักน้อยนี่ล่ะบ่มีหยัง
โดย คืออัน ทางอ้ายก็ยังลำไร่ลำนาก็ยังบ่แล้วอยู่เนาะถามอีกก่อน
โดย โดย
ยังบ่แล้วอยู่ติน้องหละ
ยัง
เอ้า
บ่มีน้ำดูดน้ำมื้อนี้มาเอา
บ่มีน้ำแล้วบัดนี้เนาะฝนบ่ตก
โดย
โดยเพิ่นดำนาทุ่งใหม่บ่ได้ดำทุ่งเก่า
แล้วบัดนี้ เฮ็ดสองทุ่งสามทุ่งพู้นบ่
เฮ็ดนา
สองบอน
สองบ่อนหั้นนะ
ป๊าเอาข้าวไว้ไว้แท้
มีวันเมียนแล้ว
บ่มีโรงเรียน <laughs> แม่ตู้นี่ก็
ก็ตลาด
แม่ตู้ก็ แม่ตู้ก็รับมุกดีเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีโรงเรียนเด้เราอะ
คันมันโชคมานลูกคันบ่โชคบ่มานกะ คันหลีกอะปลาบ่ถือมันแห้งนี่ลูก มันขึ้นได้แห้งแล้ง
โดย <laughs> นึกว่าเพิ่นสิเว้าว่าโอ้ยก็แนวมันได้ก็แนวมันมีดอก
เออคะแนนมันได้มันมีชาธุบ่มีบ่เหลือดอกบอนเมียนนั่นบ่อึดดอก
โดย โดยเพิ่นบัดว่า จักสิเมี้ยนหม้องใดเด้อลูกเอ้ย <laughs> เล่น
อึดยังบอนเมียนลูก
แล้วก็เล่นมุกมาคือกันเด้พี่น้อง
โดย
ยุงเนาะค่ำมาแล้ว
ยุงลายแท้ๆล่ะ
อืมอยู่
มีควันทานควันทีเป็นอันนี้
กะพังคำว่าหลงนะครับนี่วะ เนาะ ดงเด้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ดง ดง ดงนาคำ
ดงนาค่ำลูก
เบิ่งบ่เรื่องใบยาดอกยานางนี่บ่ยาก
บ่เหลือใบยานางอยู่ใช้ก็ แม่นหมด
มันก็เกิดไปทั่วทีปเนาะบ่
เกิดไปทุกที่ลูกบ้านแม่อยู่ให้เต็กมือที่ยานาง
บ่ทุ อืม
ในตลอดตารางมา
มันเป็นอันดงเนาะ
แม่นลูก
แม่อันมาอยู่นี่จักปีแล้วเราถามก่อนเราลืมแล้วตอนนั้น
แต่ปี2000
ปี2000
โดย
ตอนนี้ปี
อืมยุง
เช่าไปแหละ
โอ้
เช่าช่องปีแหละ อยู่ขอบเขตนี่นะวนไปวนมาอยู่ แต่เก่าก็นับบ่ถ้วนนะลูกก็อยู่ในพอ
โอ้
แม่นับบ่ได้
หกบ่แม่แต่ก่อนตะกี้แถวนี้
มีแต่ปาน เล็บแมว
ป่าอันนี้คือ
หญ้าเล็บแมวปกคอก
อ๋อแม่นเบิด
แม่นหมดมื้อนี้ แม่ทางเอา
โดยไผน่ะแม่ แม่รู้บ่ว่าไผพามาอยู่ หม้องนี้ก่อนคนดอกคนแรกไหมพอรู้บ่
อันอยู่แตะกี้แต่ก่อนนะ
โดย
บ่มีไผมาอยู่เลยแม่กับเฮือนโตบ่อนเบาทงอยู่นั้น
แต่ก่อนแม่อยู่หั้นเนาะ
ตะกี้นั่นแม่อยู่ตลาดโลกหันบ่อนเพิ่นช้างตลาดโลกเดี๋ยวนี้หัน
อ๋อ
เก็บเหล็กอยู่หันแม่ก็ตาบอดเท่าเดี๋ยวนี้ก็บิ่งเหล็กคาอยู่ลูก
เอ้าแม่บ่ได้เห็นหุ่งบ่ครั้ง
ไม่เห็นหงได้เบื้องนี่เลย
เอ้าแม่บ่ได้เห็นบ่เอ้า
บ่ เห็นแต่ข้างเดียวนี่
อ๋อ
มันมีอยู่ในนี่ปาบอยู่ตะกี้นั่นอย่า ไปโรงหมอก็เพิ่นเว้าชี้แชนหาแชนแล้วเลี้ยงผู้นี้บ่ชอบเลี้ยงผู้นี้แม่บ่มีเงิน
400,000 500,000กีบนี่บ่แต่ตะกี้เนาะ
โดย แต่กี้เพิ่นว่าไปโรงหมอก็บ่ได้เพิ่นเอากระบิ่งเหล็กนี่ออกแล้วชี้แชนเพิ่นว่าแม่บ่มีแล้วอยู่ไปอยู่ไปเท่ากูมือนี่
ทุกมื้อนี้ก็ยังบ่ได้ออกบ่เอ้า
ยัง
เรานึกว่าแม่เห็นแหละ
บ่ มันเต้นเข่าก็โตในแก้วตานี่
อ๋อ
แล้วมันอยู่ไหน
เหล็กแบบใดแม่เหล็กหยังอะนะ
เล็กกระป๋องเล็ก ช่างก็ที่เหียนนี่แหละทุบ
ไปเฮ็ดจั่งใด ทุบให้มันแปจั่งซี้บ่
บ่แม่นทุบให้เขาเมียงออก
อ๋อ
เพิ่นบ่เอาคันมีเขาเมียงเขาขี้เมียงมันนะ
เก็บ เก็บของเก่าเนาะ
โดย
โอ้แล้วบัดนี้สะเก็ดมันนั่นบ่ถูกอะ
สิเก็ตมันปั๊บ ไผของก็บ่ออกเลยเท่าเดียวนี้บอดแล้วเด้ในเมือง
อื
พิการตาแล้วเบื้องขวานี่
ม
เห็นแต่เบื้องชายนี่ชีลายๆลูกชีมัว
โอ้เราน่ะบ่ได้รู้เดะ
ๆพิการตาได้แม่เบื้องขวาลูกบ่เห็นหงได้
เอ้า
บ่เห็นหง
โดย แต่ก่อนแต่กี้แรกๆนี่แม่ก็บ่รู้คือกันเนาะว่าไผเป็นคนมาอยู่พาอยู่ก่อนเนาะ
บ่มีเลยดงนี่ดงนาป่ามืดมือไผมาก่อนมาเองนั่นแหละ
แม่มาก่อนหมู่บ่นี่
มา ช่องกับครัวนี่มาก่อน
แม่
แม่กับโพนอยู่ไกลบ่ทงชาวบนค่ะ
อ๋อที่มาอยู่หม้องนี้ก่อนหมู่นะ
แม่นแม่น
อืม
แต่เก่าน่ะอยู่บ้านหันบ้านจุมจุกบ้านประตูของโรงเรียนนั่นหมอคอนี่เด้แล้วเพิ่นบอกให้นี้แล้วย้ายแล้วลงไปอยู่ลมพ้นลูก
โดย
มาที่ลมพ้นมาอยู่พี่
โดยมันเกิดเมืองนอนนี่แม่อยู่ไสนะแม่เราลืมเลย
ทางอาจจะพรพุ่น
แม่น่ะอยู่อาจพรเนาะ
เราเทิงแถวนั้น โดย
อาจพรนี่แม่นลาวเทิงบ่
เราเทิง
แม่ก็เว้าได้ตั่ว
ชิบช่องหมู่บ้านเราเทิง
แม่ก็เว้าลาวเทิงได้ตั่วแม่นบ่
ได้
โอ้น้องราตรีเด้แล้วโลดติ
บ่เป็นแล้วบ่ฮู้บ่ฮู้ บ่ฮู้จักความ
<laughs> กินข้าวแล้วจะโรยเด้อ
โอ้
ได้แต่คำนี้แหละเราก็ได้
บ่ฮู้ลูก
อืม
บ่ฮู้ลูกหลานบ่มีไปฮู้จักคน
โอ้ โอ้ที่จริงแม่ก็เป็นคนลาวเทิงเนาะ
แม่
อื
ฆ่าลูก
ม ข่าเนาะสิว่าง่ายๆก็
บริฆ่าคนนะฆ่าชื่อ
แต่เพิ่น แต่
ตะกี้แตะก่อนเขาเอิ้นว่าฆ่าเดี๋ยวนี้เราเทิงเพิ่นว่า
โดย แต่กี้บ่รู้เพิ่นเอิ้นอิหยังแต่ว่า เพิ่นบ่อยากให้เว้าน่ะว่าข่า <laughs> ซุมื้อนี้เพิ่นแบบจักจั่งใดเพิ่นถือ
เพิ่นเว้าว่าเราเทิงว่ะ
โดยเพิ่นว่าลาวเทิงชนเผ่าลาวเทิง
แม่ก็บ่ได้เสียใจเพิ่นเว้าว่าขาก็ตามมันต้องเป็นขาหรือชนชาติอะไรลูก
<laughs> อ๋อ
ก็ตามมัน
โดย
แม่อยู่พุ่นเป็นหยังจึงดิ้นรนมาเมืองชวันแม่บ่มีบันคายยานางก็หูดก็หูดไปชื่อ
อื
บ่มีไผชื่อ
ม
เจ้าก็มีข้อยก็มี
อาจสะพรแม่อยู่ทางบ้านใดนะ
บ้านกลาง
บ้านกลาง
โดย
อ๋อ
บ้านกลางตลาดจุดชุม
โดยโดย โอ้
ว่างั้นแหละ
มาอยู่พี่ก็หลายผ้าหลายปีแล้วเนาะ
แม่น มีฮอด30ปลายปีแล้วชาว8ปีแล้วลูก
โอ้ตั้งแต่แม่เป็นสาวพู้นเด้อแต่เบิ่งเนาะ
แม่มา บ่ลูกเตะอายุ50นี่แหละ50ปลายนี่แหละ
อ๋อ ตอนนี้จักปีแล้วตอนนี้
นี่นั่น67แล้วแล้วเดือน8นี่ก็คันหมดเดือน8ก็68 ปี67 แล้วลูกเต็มแล้ว 67นะ
อื ม โดย โดยโดย
67กับ1เดือนแหละ ยื้อเข้ามาแหละ
โอ้ โดยแม่อันนี้จักปีแล้วนี่
16
อ้าวคิดว่าโอ้ย
16ตัวนี้หาก็16
อืม โดยรู้แล้วกินนี่ถามแล้วถามอีกสิตอบคือเก่าอยู่บ่นะ สิว่า17อีกแน่สิว่าเนาะคือ
บ่16 16ยังบ่ทันเต็มเดือน8ปีหน้าก็17แล้ว
สิไวว่าแท้ติ อืม
เพิ่นมือเข้าพรรษามือ14ค่ำ วันจันทร์วันที่15เพิ่นเกิด
มันเกิดมื้อไหนนะ
วันที่15วันจันทร์
มันจันทร์สิมานี่นะ
เดือน 8
มันวิทย์กายแล้วตั้งแต่เข้าพรรษาพุ่น
เอากายมาแล้วบ่ โอ้คือบ่เข้ากันแน่ซั้นน่ะ
แต่เข้าพรรษา
คือบ่เข้างานมันเกิดแน่สิได้มา
มันบ่มีลูกเอ้ยบ่มีเงินบ่มีคำแล้ว
เป่าเค้กให้ เอ้า
แม่บ่เฮ็ดทานเฮ็ดที่กันเกิงบ่ได้หั่นเด้
อืม
ลึงบ่ได้มันใหญ่มันหนักไม่เป็น
โอ้รู้จักอ้ายบ่
บ่มีเงิน
น้องอาตี บ่มีเงิน <laughs> เอ้า น้ำเอ็มร้อยจักขวดหนึ่งก็สิเฮ็ดให้ดอก สิแบกให้นี่ บ่หนักปานใดดอกไม้ส่ำนั้นน่ะ อ่ะจั่งใดก็สิได้พาแม่ตู้เมือแล้วเนาะ
โดย
โดย
โดย เตรียมหยังให้เมือบัดนี้เมือแต่โตนี่บ่บ่ได้มีหยัง
บ่แล้วกระทั่งกระเทิงนี่แหละลูก
มีกระถังกระทิงเมืออีก
แม่น
แล้วก็เอามาอีก
บ่ได้เอามา
เอ้า
กระทั่งนั้นติดเขาช่องหน่วยกับกระเป๋าพาย คนเมื่อ
เอ้อทุกมื้อแม่นบ่
คันว่าบ่มีหยังกะ แม่ก็ที่ว่าเฮ็ดทานก็ชื่อก็ได้ได้รวมตารางหรือว่าพอได้เอาถ้วยบวงเมียน
โอ
อยู่เทิงเฮือนมันกิกะมันกรีดลูก
้ โอ
นอนกั้นในหั่นบวงกันในหั่นหม้อกันในหั่นบ่มีเฮือนครัวเด้
โดย
หมายความว่าแนวนั้นแม่หั่น
โดยโดย
หากแต่ว่าแม่น่ะอดเอาให้ลูกน่ะเช่าดำไห้ดำนาก้อนลูกเอ้ยหาเงินเฮ็ด ถือพากระแตเอา
อื
รวม คันเป็นไปบ่ได้คันเป็นไปได้ก็เพิ่นชอยก็ช้าถูกแม่ยอมมือนก
ม โดยแม่
ลูกเอ้ย
โดยโดย
ของเงินเพิ่นก็ คือว่าถ้าแต่เพิ่นชอยของแต่เพิ่นชอยมันก็เป็นไปบ่ได้ลูก
<laughs> โดยแม่นแม่นแม่
คันเพิ่นชอยก็ช้าถูกแม่ก็นบ
ก็แม่นบุญเราเนาะถ้าเพิ่นช่วยมาก็
แม่นลูกเอ้ยแม่น
เพราะว่าส่ำนี้ทุกมื้อนี้ก็ป๊อเนาะ
แม่
สุดยอดแล้ว ยกอิหยังได้แม่ว่าย
ชุดแล้ว แม่
กมือบ่คือยกแขนบ่คะ
ย่อมือนบ
เอ้อย่อมือนบสุดแขน
ย่อมือนบเกชาชัยเก่าชุดฉากเลย
สุดศอก
ชุดฉากชุดที่ชุดที่ แม่บ่ว่าหยัง
ตอนนี้ก็68เนาะ
โดย
จน68หาสิมาเห็นปีนี้เนาะแม่เนาะ
โดย โดย
ตั้งแต่ใหญ่แต่น้อยก็บ่เคยเห็น
ตายไปแม่ก็ คือจิตตารับ
อืม
รับแล้วมันมีแนวคะนิ่งแล้วมัน
แต่กี้ก็บ่เคยเห็นเนาะ
บ่ลูกบ่เคยเห็นจักเทื่อแต่พ่อแต่แม่ก็บ่เคยเห็น
ตั้งแต่น้อยแต่ใหญ่ก็ ข้าวสอบหนึ่งก็ถือว่าดีที่สุดเนาะ
อันปูกับปูภาคลูกมงกับมงยางข้านี่แหละไปเกี่ยว
อื
แต่เกิดมา
ม
ปูภาค บางทีก็ผักดอกแล้วก็ลมปองหักคาพี่เว้ามันแม่นยาวหยังพ่อแม่ช้ำนี่นี่ตุก
โอ้
พ่อแต่แม่
โดยโดย
ให้นาตะกาก็มีอยู่แต่กี้
เอ้ยน้องอันแม่ตอนนี้ได้
บ่มีจักคน
บ่มีแล้วบ่
บ่มีเป็นคนช่องเอ้ยน้องเอ้ยตายแล้วก็ยังผู้เดียวแม่
อ๋อ อ๋อ
เป็นแบบนั้น
ลูกหลานก็บ่ได้มีเลยมีแต่
บ่
สองคนนี้
บ่มี
โอ้
ตายไปแล้วลุงก็ฮุบเอาให้นาตะกาพ่อตัวตายแม่ตัวตาย
โอ
จังฉันแล้วแม่จึงเป็นคนหลงคนขวางมาฮอดพี่ลูก
้ บ่
โอ้
โดยเอ้าเศร้าแท้บัดนี้
เอ้า
บ่พี่
เป็นจังฉันลูก
<laughs> เศร้าแท้บัดนี้ โดย อ่ะโอเคแต่บ่ว่าหลายอย่าห่างเนาะไปสหพากันเมื่อปะ
โดยลูก
เมื่อส่งบ่
โดย โอ้บ่เป็นหยัง
ติ
มีรถ
มีอ้าวมีรถเนาะลืมตาย <laughs> ลืมไปบ่หยอกไปซื้อบ่หยอก มีรถจักรเพิ่นอยู่เด้ ไปซะปะพากันเมื่อปะ
มือ
ไปเมื่อ
เอา
ไปโอเคแล้วเนาะอันแม่ตู้กับอันน้องลาตรีกลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดยสบายด
โดย
โดยสบายดีแม่สบายดีน้อง
ี
เดินทางปลอดภัยล่ะ
โดยพากันเมื่อแล้วครับเมื่อตื่นตาแล้วเนาะ อันนี้ผักแพรว อันนี้ผักหยังนะลืมชื่อเลย
หัวคิงคิง
ผักขิง
โดย
กิ่งบ่นี่นะ
แม่น
อ๋อ ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยจนเหี่ยวเบิด
ตกแล้วก็หาวแห้งเนาะ
โดย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ มาพ้อมาเจอกับ น้องราตรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าบ่ยาวว่าหยังผิดพลาดบ่หยังเฮ็ดหยังบ่ถูกบ่ต้องไปก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์เนาะก็พูด คุยบ่นัวหัวม่วนกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยถามที่ไปที่มาเราแต่ก่อนแต่กี้เนาะ จังใดก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ได้กับบ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดคู่สู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมผลงานของบ่ยาวโดยตลอดมาเนาะบ่ยาวก็ขอให้พรได้ใส่ให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดชีวิตคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนนะสาธุ อ้าวบ่ยาวก็สิได้จบปิดคลิปลงไปแล้วเนาะ บ่ยาวก็สิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ๆทุกคนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี